My peace I give unto you. It's a
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ดิฉัน ดร.จริยา สอนมยุรา กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกแล้วนะคะในรายการ PeaceBeWithYou สันติสุขอยู่กับคุณ ซึ่งเป็นรายการที่ทางสื่อมวลชนเสียงสันติผลิตขึ้นมา เพื่อเป็นสื่อส่งถ้อยคำหนุนใจ ถ้อยคำแห่งความหวัง และส่งมอบสันติสุขขององค์พระเยซูคริสต์แก่คุณผู้ฟัง ท่ามกลางสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ค่ะ คุณผู้ฟังคะเราทุกคนต้องดำเนินชีวิตอยู่ร่วมกับเจ้าโควิด -19 นี้ไปให้ได้ค่ะ หวังว่าทุกคนจะสบายดีนะคะ และสามารถปรับตัวยอมรับกับสภาพการดำเนินชีวิตที่สับสน ยากลำบาก ไม่สะดวกสบายเหมือนก่อนไปได้บ้างนะคะ ผู้คนมากมายในโลกนี้ต้องเผชิญกับปัญหาที่เข้ามาในชีวิต บางคนยังหาทางแก้ปัญหาไม่ได้ หากเราเป็นคนที่วิตกกังวล กลัวไปหมดไม่กล้าแม้แต่จะเผชิญต่อสู้กับปัญหา เราก็ยังคงต้องดำเนินชีวิตที่จมอยู่กับปัญหาค่ะ ให้เรามีสติ คิด พิจารณาในแต่ละปัญหาที่เกิดขึ้น การเผชิญหรือต่อสู้กับปัญหานั้น มีวิธีการมากมายค่ะคุณผู้ฟัง แต่ต้องพิจารณาเลือกต่อสู้ในวิธีที่เหมาะสมกับเรา ให้เราใคร่ครวญก่อนให้ดีนะคะ แล้วจึงทำค่ะ รายการ PeaceBeWithYou สันติสุขอยู่กับคุณ ขอเป็นสื่อหนึ่งค่ะ ที่จะช่วยหนุนใจให้กำลังใจคุณผู้ฟัง ด้วยการส่งผ่านถ้อยคำแห่งความหวัง โดยบุคคลแห่งสันติสุข Person of Peace ในรายการก็พร้อมที่จะส่งมอบสันติสุขของพระคริสต์ผ่านเสียงเพลงค่ะ และในวันนี้นะคะ ผู้ที่จะมาแบ่งปันประสบการณ์การดำเนินชีวิตในช่วงสถานการณ์โควิด -19 พร้อมมอบสันติสุขของพระคริสต์ให้กับคุณผู้ฟังผ่านถ้อยคำหนุนใจก็คือ ศาสนาจารย์อารัญ ยูแบงค์ค่ะ มิชชันนารี ผู้รับใช้พระเจ้าในประเทศไทยกว่า 50 ปีค่ะ ช่วงนี้ไปฟังเพลงกันก่อนนะคะ แล้วกลับมาพบกับบุคคลแห่งสันติสุขของเรา ติดตามฟังค่ะ
เมื่อความสุขสำราญ ผ่านมาทางใจของข้า เมื่อทุกข์ทรมานพัดผ่านมา ไม่ว่าเกิดเหตุใด พระองค์สอนให้พูดว่าวิญญาณข้า สุขสบาย สุขหันษา สุขสบาย จิตใจข้า สุขสบายสุขสบายจิตใจข้า ซาตานอาจราวีความทุกข์อาจราดังมา แต่ข้าชื่นใจเพราะ คำสัญญา พระคริสต์ทรงรู้แล้วข้าเป็นผู้สู้ไม่ไหว จึงประทานพระโลหิตเพื่อไถ่ข้า สุขสบาย จิตใจข้า สุขสบาย สุขสบายจิตใจข้า สุขสบาย จิตใจข้า สุขสบายสุขสบายจิตใจข้า สุขสบาย สุขสบายจิตใจข้า สุขสบาย สุขสบายจิตใจ ข้า
My peace I give unto you.
คุณผู้ฟังคะ
It's a
วันนี้ศาสนาจารย์อรัญยูแบงค์เป็นบุคคลแห่งสันติสุข Person of Peace ของรายการ PeaceBeWithYou สันติสุขอยู่กับคุณค่ะ ศาสนาจารย์อรัญยูแบงค์มิชชันนารีชาวอเมริกัน เกิดในครอบครัวคริสเตียนที่เข้มแข็ง สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเท็กซัส A&M ในสาขาวิชาวิศวกรรมศาสตร์ ด้านธรณีวิทยาค่ะ ท่านเข้ารับราชการทหารไปร่วมรบในสมรภูมิเกาหลี ต่อมาก็ได้ลาออกจากราชการทหารและเข้าทำงานเป็นวิศวกร นักธรณีวิทยา ในการสำรวจน้ำมันให้กับบริษัทในรัฐเท็กซัส เป็นเวลา 4 ปีค่ะ ต่อมาท่านได้รับการทรงเรียก จึงลาออกจากการทำงานในบริษัทขุดเจาะน้ำมัน และเข้าศึกษาต่อที่พระคริสตธรรม Bright Divinity School มหาวิทยาลัยเท็กซัสคริสเตียนค่ะ เพื่อเตรียมตัวไปเป็นมิชชันนารีที่ประเทศไทย หลังจากนั้นท่านและภรรยาของท่านอาจารย์โจนก็เดินทางมาเป็นมิชชันนารีในประเทศไทยค่ะ ต่อมาศาสนาจารย์อรัญยูแบงค์ก็ได้ศึกษาและจบระดับปริญญาโทด้านศาสนศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยเยลค่ะ ให้เราไปฟังกันค่ะว่าในช่วงสถานการณ์โควิดที่เชื้อไวรัสแพร่ระบาดอย่างต่อเนื่องนี้ ศาสนาจารย์อรัญยูแบงค์ได้รับผลกระทบมากน้อยเพียงใดและในด้านใดบ้าง ไปฟังกันค่ะในช่วงบุคคลแห่งสันติสุข Person of Peace ค่ะ
ช่วงบุคคลแห่งสันติสุข
My peace I give unto you. It's a peace.
ก็เรื่องโควิดนี้เป็นเรื่องเห็นว่ามันก็ทบทีละนิดทีละหน่อยคิดว่าจะหายไปก็ไม่หายก็หนักขึ้นคนก็กลัวแล้วก็ต้องใส่หน้ากากต้องระวังในการไปนี่ไปนู่นผมก็เลยต้องอยู่บ้านมากกว่าความจริงในฐานะเป็นคนแก่ก็อยู่บ้านมันง่ายดีนะแต่ว่าเห็นคนอื่นพี่น้องลูกของผมแล้วก็หลานเป็นโควิดด้วยแต่ว่าขอบคุณพระเจ้ามันเป็นเหมือนไข้หวัดแต่ว่าลูกผมมันไม่เป็นไรหลานชายก็หายเร็วแล้วก็เกิดเห็นที่เห็นคนเยอะมากที่รอบด้านตกงานไม่มีงานทำคิดถึงเราจะช่วยคนที่ไม่มีบางคนก็เป็นแม่ไม้ลูกกำพร้าไม่มีข้าวกินก็มีเราต้องไปหาวิธีช่วยเขาเราต้องคิดถึงเขาสำหรับผมมันสบายแต่ว่าสำหรับคนอื่นเนี่ยที่เราเห็นใจเขามากเพราะโควิดนี้ความจริงผม92แล้วก็เลยไม่ต้องกลัวผมอยู่ที่พระเจ้า แต่ว่าผมฝากชีวิตกับพระเจ้าทุกวันเลยการเรื่องพบโควิดนี้ผมไม่ค่อยเป็นไรนอกจากว่าสุขภาพภาษาคนแก่เท่านั้นเองแต่ว่าเห็นคนอื่นกระทบมากกว่าแต่ว่าเราอธิษฐานทุกวันเรามีเจ้าของโลกคือพระเจ้าเป็นเจ้าของพระเจ้ามีโครงงานเรารับการช่วยเหลือจากพระคัมภีร์ทุกวันแล้วก็ประชุมกันอธิษฐานกันและกันหนุนใจกันและกันโดยว่ารู้ว่าอะไรเกิดขึ้นพระเจ้าอยู่กับเรามีข้อพระคัมภีร์โรมบทที่8ข้อ28ว่าพระเจ้าร่วมมือกับคนที่รักพระองค์ให้เกิดผลอันดีในทุกสิ่งตามที่พระองค์ทรงเรียกขอบคุณพระเจ้ารู้ว่าพระองค์อยู่ด้วยและให้ทอมใจของเรารู้ว่าพระองค์อยู่ใกล้แล้วให้เราเสนอทุกเรื่องกับพระองค์โดยอธิษฐานวิงวอนและขอบพระคุณมาว่าขอบคุณว่าพระองค์จะดูแลเราจะให้ปลอดภัยจะให้เป็นอย่างไร
คุณผู้ฟังคะ รายการ PeaceBeWithYou อยู่กับคุณในช่วงเวลานี้ค่ะ และเรากำลังอยู่ในช่วงของบุคคลแห่งสันติสุข Person of Peace ซึ่งบุคคลแห่งสันติสุขของเราในวันนี้ก็คือ ศาสนาจารย์อรัญ ยูแบงค์ค่ะ ท่านดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อและวางใจในพระเจ้าอย่างแท้จริงค่ะคุณผู้ฟัง ช่วงนี้ให้เราไปฟังกันต่อนะคะว่า จากผลกระทบที่ศาสนาจารย์อรัญ ยูแบงค์ได้รับนั้น ท่านมีวิธีการปรับในเรื่องของการดำเนินชีวิตอย่างไรบ้าง
ให้คิดถึงสิ่งที่ดีไม่ใช่คิดถึงแต่คนนี้พูดอย่างนั้นพูดอย่างนั้นเราดูโอ้โหมันก่อเรื่องมีแต่กลัวตลอดกลัวขึ้นกลัวขึ้นเราดูว่าจริงๆรอบด้านมีเยอะมากที่ดีเรารับของดีเยอะมากขอบคุณพระเจ้าคิดถึงสิ่งที่เจริญน่าสรรเสริญให้เราเป็นตัวอย่างด้วยไม่ใช่คิดถึงเป็นน้ำใจกำลังใจคนอื่นเหมือนเปาโลคิดถึงคนอื่นที่ช่วยเราที่เป็นคนที่พี่น้องหรือคนไม่ใช่พี่น้องเราใกล้ชิดกันหนุนใจกันและกันเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับเราบทที่4ข้อ13ที่ช่วยมากว่าเราเผชิญทุกสิ่งได้โดยพระเยซูคริสต์เสริมกำลังอันนี้เป็นกำลังที่เรารับมาทุกวันทุกวันเราขอบพระคุณเราคิดถึงสิ่งที่ดีเราเชื่อว่าพระเจ้าอยู่กับเราเลยเราเผชิญทุกสิ่งได้โดยพระเยซูคริสต์และสุดท้ายพระเยซูยังสัญญาว่าจริงในโลกนี้มีความทุกข์ยากลำบากแม้ว่าโควิดหายก็จะมีอีกชีวิตผมผ่านสงครามผมเองก็เข้าสงครามผมผ่านการดานอาหารหลายอย่างในเวลาความทุกข์ยากลำบากผ่านมามากมายจะมีเรื่องใหม่เรื่อยโควิดดับก็จะมีเรื่องอีกแต่ว่าพระเจ้าสัญญาว่าเราอยู่กับพระองค์และพระองค์จัดที่สำหรับเราด้วยแต่ละครั้งที่มีโรครบกวนเราเป็นการเตือนของพระเจ้าว่าอย่าหลงในเนื้อหนังอย่าหลงในปัจจุบันอันนี้เป็นชั่วคราวแต่นั้นนี่ต้องผุต้องพังหมดว่า92แล้วกำลังผุไม่แน่ก็ลองมีความทุกข์แต่ความทุกข์เป็นสิ่งที่สร้างชีวิตเราให้เข้มแข็ง
พระเยซูคริสต์ทรงนำชีวิตให้ข้าเดินทางชอบธรรมใกล้ชิด ข้าอยู่ที่ไหนหรือทำอะไร พระหัตถ์พระองค์ทรงจูงข้าไป บางคราวต้องผ่านความทุกข์มืดมัวบางคราวโศกเศร้าบางเกิดความกลัว บางคราวราบรื่นชื่นใจยินดี พระหัตถ์พระองค์ทรงนำทุกที พระคริสต์นำหน้าพระคริสต์นำหน้าพระหัตถ์พระองค์ทรงจูงมือข้า เต็มใจเดินตามด้วยความเปรมปรีพระหัตถ์พระองค์ทรงนำทุกที ข้าขอพระเจ้าทรงจูงมือไป ไม่ว่าจะนำสู่ตำบลใด จะเกิดความทุกข์หรือสุขก็ดี พระหัตถ์พระเจ้าทรงนำทุกที พระคริสต์นำหน้าพระคริสต์นำหน้าพระหัตถ์พระองค์ทรงจูงมือข้า เต็มใจเดินตามด้วยความเปรมปรีพระหัตถ์พระองค์ทรงนำทุกที
ช่วงนี้นะคะคุณผู้ฟังให้เราไปฟังกันค่ะว่าผู้คนมากมายที่ดำเนินชีวิตในภาวะที่ไม่ปกติไม่ธรรมดาเหมือนเรานั้นได้รับผลกระทบด้านใดบ้างและมากน้อยแค่ไหนไปฟังกันค่ะในช่วงเล่าสู่กันฟังค่ะ
ช่วงเล่าสู่กันฟัง
ไม่ได้พบปะพูดคุยสมาชิก เนื่องจากโบสถ์ปิด แล้วก็ไม่ได้มีการนมัสการที่โบสถ์ก็ติดต่อโดยทางโซเชียลต่างๆ ทางออนไลน์ต่างๆ ในการพูดคุยหนุนจิตชูใจสมาชิก แล้วก็2คือที่โบสถ์ก็มีออนไลน์ในการที่จะนมัสการพระเจ้าในวันอาทิตย์
การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ส่งผลต่อชีวิตของเราในหลายๆด้าน ทั้งการใช้ชีวิต ธุรกิจ การศึกษา หรือแม้แต่คริสตจักร โดยเฉพาะอย่างยิ่งคริสตจักรเราก็ต้องปรับรูปแบบการทำภารกิจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการนมัสการเราก็ต้องปรับเป็นรูปแบบออนไลน์ แต่อย่างไรก็ตามเราขอบคุณพระเจ้าที่เรายังมีสื่อออนไลน์ในการใช้เพื่อติดต่อสื่อสาร แล้วก็ประสานงานกัน ทำให้เรายังสามารถรู้ความเคลื่อนไหวของกันและกัน แล้วก็ทำให้เรามีโอกาสที่จะหาแนวทางช่วยเหลือชุมชน แล้วก็ที่ผ่านมา เราก็มีโอกาสช่วยเหลือชุมชนในหลายๆด้าน
ก็ยอดขายก็ลดลงค่ะ เหมือนกับคนเขาประหยัดเงินกันมากขึ้นเนาะจากคือลดลงไปแบบครึ่งๆเลยค่ะ ก็ใช้ชีวิตลำบากขึ้น อย่างเช่น เวลาเราจะเดินทางกลับบ้านอย่างเงี้ย ก็ถ้าเราไม่ได้ฉีดวัคซีนก็ไม่ได้กลับ ผลกระทบได้หลายอย่างอะค่ะ อย่างจะเดินทางไปตลาดอย่างเงี้ยก็ต้องระวังตัวเอง save ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สันติสุขอยู่กับคุณ PeaceBeWithYou.
คุณผู้ฟังคะ ให้เรากลับมาฟังประสบการณ์ของศาสนาจารย์อรัญ ยูแบงค์ซึ่งเป็นบุคคลแห่งสันติสุข Person of Peace ของเราในวันนี้กันต่อนะคะว่า อาจารย์มีวิธีการในการจัดการกับตัวเองอย่างไร ให้มีความชื่นชมยินดี มีสันติสุขในการดำเนินชีวิต ท่ามกลางสถานการณ์วิกฤตโควิดนี้ค่ะ
คือผมเห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องความกลัว คนก็กลัวมาก แต่ที่จะชนะความกลัวนี้มีพระเจ้าเป็นความรัก ถ้าเราเปิดใจคุยกับพระเจ้า พระเจ้าเป็นความรัก ความรักขจัดความกลัวข้อพระคัมภีร์บอกว่าเมื่อเราเองยอนและบอกว่าเรากลัวเพราะเรากลัวโทษโทษมีหลายอย่างเช่นโควิดเป็นโทษ แต่เมื่อเรามีความรักทำให้เรามั่นใจ พระเจ้ามีโครงงานทุกวันทุกวันเพื่อเรา ให้เราอยู่วันนี้ให้เราชนะได้ให้เราใช้ชีวิตใกล้ชิดพระองค์ และพระองค์จะจัดพรุ่งนี้ พระคัมภีร์บอกว่าอย่ากระวนกระวายเรื่องพรุ่งนี้เราไว้ใจว่าพระเจ้าจะจัดวันนี้มีความทุกข์ขอให้เราชนะวันนี้โดยฤทธิ์เดชพระเยซูพรุ่งนี้พระเจ้าจะช่วยต่อไป และพระเจ้ามีโครงงานตลอดเป็นนิจไม่ให้เราสูญหายไปไม่ใช่เรา อยู่ในความทุกข์ยากตลอดไปเราอยู่ชั่วคราวและได้ทำอบรมจิตวิญญาณให้เข้มแข็งเตรียมเพื่อจะสละเนื้อหนังนี้ชุดเนื้อหนังชุดโรงเรียนเนื้อหนังชุดโรงเรียนจิตวิญญาณคือเนื้อหนังนี้เพื่อจะได้อยู่กับพระเจ้าตลอดไปเป็นนิจโดยไฟพระวิญญาณพระคัมภีร์บอกว่าเราจะเกิดเรารับพระเยซูเราเกิดจากพระวิญญาณเกิดเป็นลูกของพระเจ้าและเราเชื่อในพระเยซูเราไม่ตายก็เลยไม่ต้องกลัวตายมันทำให้ความรักของพระเจ้าชนะความกลัวโควิดทุกวันปัญหายังไงก็ได้เราชนะได้โดยความรักของพระเจ้าเมื่อเราหาพระองค์ต้อนรับพระองค์
คุณผู้ฟังคะเรามาถึงช่วงสุดท้ายของรายการ PeaceBeWithYou สันติสุขอยู่กับคุณกันแล้วนะคะก็ต้องขอขอบพระคุณคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะที่ติดตามรับฟังรายการจนกระทั่งจะจบรายการค่ะช่วงท้ายนี้ให้เราไปฟังถ้อยคำแห่งการหนุนใจจากบุคคลแห่งสันติสุขของเราศาสนาจารย์อรัญ ยูแบงก์กันค่ะ
คือบางคนอาจจะไม่รู้จักพระเจ้านะก็ในสถานการณ์ที่เรากลัวสถานการณ์ที่เราไม่มั่นใจว่าอะไรเกิดขึ้นผมอยากจะแนะนำคุณไม่ต้องมาเป็นคริสเตียนก่อนนะคุณเปิดใจพระเจ้ารู้จักพระเจ้ารักก็เลยเปิดใจขอพระเยซูช่วยขอพระเจ้าเข้ามาในใจขอให้มีกำลังใจให้มีสติปัญญาที่จะแก้ปัญหาวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้และต่อไปเมื่อคุณเปิดใจงี้ของ่ายๆเป็นการพูดเหมือนพูดกับพ่อเราขอพระเจ้าช่วยพระเจ้าจะช่วยพระเจ้าจะให้อบอุ่นพระเจ้าจะเข้ามาในชีวิต และข้อที่สำคัญที่สุดสำหรับผมอาจจะเป็นคุณด้วยเรารู้ว่าเกิดทำไมเรามีเป้าหมายในชีวิตเมื่อก่อนไม่มีเป้าหมายหรือไม่รู้เกิดทำไมเพื่อรวยเพื่อได้งี้ได้นั้นแต่จริงๆพระเจ้าเตรียมงานดีสำหรับเราก่อนสร้างโลกพระเจ้าเลือกเราเพียงว่าให้โอกาสที่จะเปิดใจรับเป็นเสรีของเราก็เลยถ้าคุณอยากจะรับวันนี้รับกำลังที่จะเผชิญโควิดจะเผชิญปัญหาประจำวันตลอดไปก็อธิษฐานตามที่ผมจะสอนผมจะนำทีละนิดทีละหน่อยคุณพูดตามผมสามารถพูดได้พระเยซูจะเข้ามาช่วยในคืนนี้อยู่ด้วยกับคุณขอให้อธิษฐานตามผมนะ ข้าแต่พระเจ้า ลูกขอเปิดใจ เชิญพระเยซูคริสต์ เข้ามาในชีวิต เข้ามาเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า เป็นพระผู้ช่วยให้รอดของลูก ลูกสารภาพว่าเป็นคนผิดคนบาป ทำหลายอย่างที่ไม่ดี พระองค์ทรงเข้ามาแล้วขอพระองค์ทรงยกโทษชีวิต ชำระชีวิตสร้างชีวิตใหม่ ไล่สิ่งชั่วร้ายออกไป และนำชีวิตในทางที่ดีที่พระองค์เตรียมไว้ตั้งแต่นี้ไป และตลอดไปเป็นนิจ อาเมน อาเมนแปลว่าสาธุเท่านั้นเองขอให้เป็นอย่างนั้น ถ้าคุณเองอธิษฐานแบบนี้เมื่อกี้นี้ หรือคุณจะอธิษฐานเองก็ได้อีกครั้งหนึ่ง พระเยซูเข้าไปในชีวิตพระเยซูจะอยู่กับคุณคุยกับพระองค์ได้ต้องหาโอกาสที่จะอ่านพระคัมภีร์หากลุ่มคริสเตียน ที่จะคุยกันหรือใครที่เป็นหนุนใจได้แล้วก็คุยกับพระเจ้าโดยตรงและจะได้รับพระวิญญาณอยู่ในใจคุณแล้วจะได้สอนจะได้ค่อยๆเข้าใจเติบโตในความรักของพระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพรต่อไป
คุณผู้ฟังคะเวลาของรายการกำลังจะหมดลงทุกทีแล้วนะคะหวังว่าคุณผู้ฟังจะได้รับประโยชน์และแรงบันดาลใจในการดำเนินชีวิตจากบุคคลแห่งสันติสุขของเราในวันนี้ศาสนาจารย์อรัญ ยูแบงค์ค่ะทางรายการ PeaceBeWithYou ต้องขอขอบพระคุณศาสนาจารย์อรัญ ยูแบงค์อีกครั้งหนึ่งนะคะที่ท่านได้มาร่วมแบ่งปันประสบการณ์ให้ข้อคิดดีๆพร้อมส่งมอบสันติสุขของพระคริสต์ให้กับคุณผู้ฟังผ่านถ้อยคำแห่งการหนุนใจในวันนี้ค่ะ วันนี้หมดเวลาของรายการสันติสุขอยู่กับคุณ PeaceBeWithYou แล้วนะคะสำหรับคุณผู้ฟังที่ต้องการรู้เรื่องราวของพระเจ้ามากขึ้นหรือขณะนี้ท่านกำลังเผชิญกับปัญหาความทุกข์ยากของชีวิตและต้องการความช่วยเหลือในเรื่องของปัจจัยที่จำเป็นในการดำเนินชีวิตเช่นต้องการอาหารของใช้ประจำวันต่างๆคุณผู้ฟังสามารถเขียนหรือโทรศัพท์เข้ามาเป็นกรณีพิเศษได้เลยค่ะโดยเขียนแล้วส่งมาที่สื่อมวลชนเสียงสันติตู้ปน131ปนจ.เชียงใหม่รหัสไปรษณีย์50000จะส่งมาทางอีเมลก็ได้นะคะโดยส่งมาที่ vop@voiceofpeace.org ค่ะสะดวกโทรศัพท์เข้ามาก็ได้นะคะที่หมายเลข 053-242-654 และหมายเลข 053-260-627 ค่ะทางทีมงานจะพิจารณาในการส่งมอบสิ่งของให้ตามความเหมาะสมและตามที่จำเป็นนะคะ คุณผู้ฟังคะทุกอย่างที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้นั้นอยู่ในความควบคุมอยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้าค่ะเมื่อเราผู้ที่เป็นมนุษย์ตกอยู่ในความทุกข์ยากความลำบากให้เราร้องทูลขอความช่วยเหลือจากพระเจ้าแล้วพระองค์จะทรงช่วยเหลือเราให้หลุดพ้นจากปัญหา เราจะดำเนินชีวิตอย่างปลอดภัยถึงเป้าหมายและพบกับความสำเร็จอย่างมีความสุขค่ะโดยมีพระองค์เป็นผู้ทรงนำและคอยช่วยเหลือเรา ดิฉันดร.จริยาสอนมิยุลาและทีมงานเสียงสันติต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนแล้วล่ะค่ะพบกับเรื่องราวดีๆและบุคคลแห่งสันติสุข Person of Peace ที่จะส่งถ้อยคำที่หนุนใจและเป็นผู้มอบสันติสุขขององค์พระเยซูคริสต์ให้กับคุณผู้ฟังในครั้งต่อไปนะคะขอสันติสุขขององค์พระเยซูคริสต์จงดำรงอยู่กับคุณผู้ฟังทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะ
มีสหายเลิศคือพระเยซู ผู้ได้แบกบาปทุกข์ของเรา มีอะไรรบกวนให้โศกเศร้า จงรีบเร่งนำมาเข้าเฝ้า เหตุไฉนเราลืมพระเจ้า บ่อย ใจ เป็นทุกข์โดยไม่มีเหตุ รอการไว้วอนเราได้ท้อถอย ไม่ ได้ทูลผู้ทรงฤทธิ์เดช เรา เป็นทุกข์เพราะถูกล่อลวงหรือ เคยเดือดร้อนลำบากหรือเปล่า ไม่ควรย่อท้อหรือใจห่อเหี่ยว แต่เร่งนำทุกสิ่งเข้าเฝ้า เรา จะหาสหายที่วางใจ แก้ ความทุกข์ลำบากเราได้ เพราะพระเยซูทราบความทุกข์ นั้น จงทูลทุกสิ่งต่อพระองค์ เมื่อเหน็ดเหนื่อยเพราะแบกภาระ หนัก เหลือกำลังและเราหมดแรง ผู้ประเสริฐทรงช่วยสิทธิ รัก ให้ เราอ้อนวอนต่อพระองค์ ถ้า สหายดูหมิ่นเกลียดชัง ท่าน จง เร่งนำทุกสิ่งเข้าเฝ้า แล้วทรงยื่นพระหัตถ์รับท่า ไว้ ท่านจึงได้รับความ บรรเทา